สวัสดีครับ เพื่อนๆ Ghost Time Radio วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ มีเรื่องเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ นานมาแล้ว ตอนผมอายุยังหนุ่มๆนะครับ ผมได้เดินทางไปส่งของช่วยพ่อส่งเกี่ยวกับไอ้เฟอร์นิเจอร์ทำไม้แปรรูป ไอ้ไม้แปรรูปพวกไม้สำสาไม้มะค่าไม้ประดู่อย่างเงี้ย โซฟานะครับไปส่ง ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นี่ไปบ่อยมากเลยครับ แถวสุรินทร์ แถวบุรีรัมย์แถวศรีสะเกษส่วนมากจะสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ วันนั้นลูกค้าอยู่อำเภอท่าตูมนะครับ อยู่ในตัวตำบลอีกตำบลหนึ่ง ผมไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกัน ตำบลนี้เป็นตำบลใหญ่มีชื่อนะครับ ผมถ้าผมพูดไปก็ร้องอ๋อเลยฮะ ทุกวันนี้เป็นมีช้างเยอะๆ <laughs> นั่นแหละครับ พอดีผมกับพ่อออกจากตัวจังหวัด แล้วเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ ตำบลเนี้ยก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ ปกติประมาณสามชั่วโมงอะ เอาของไปส่งโซฟาไม้ประดู่ เอาไปส่งที่ตำบลเนี้ยขับไปออกจากที่พักบ้านพักไปประมาณหลายกิโลอ่ะ ก็ไปไปถึงโน่นอ่ะ ไปถึงโน่นประมาณไอ้บ่ายสามโมงอ่ะ สามโมงสี่โมงเย็นอ่ะ ไปถึงแล้ว เมื่อก่อนการสื่อสารอะไรมันลำบากครับ โทรศัพท์มันก็ไม่เป็นแบบนี้ ใช้แพ็คลิงก์ใช้อะไรโทรสารแบบใช้ตู้อ่ะ แล้วการนัดกับลูกค้าเนี่ยก็นัดวันนะครับ พอดีวันนั้นลูกค้าไปทำธุระที่กรุงเทพ เขาลืมบอก พอผมไปก็เจอเจอญาติญาติเขานะ ญาติเขาบอกว่าเขาไปธุระกรุงเทพด่วน แล้วเขาก็โทรถามมาให้รออยู่นะ แล้วเขาจะมาจ่ายตังค์ เพราะสินค้าตัวนี้เขาอยากได้มาก ถ้าไม่ได้ก็กลัวตกเป็นของคนอื่นนะฮะ พวกผมกับพ่อก็ตัดสินใจอยู่ เพื่อรอแกอีกวันพรุ่งนี้ เพื่อจะรับตังค์เงินสดนะฮะ พอดีตำบลนี้ก็หาที่พักไม่ได้ มันไม่มีโรงแรมสมัยนั้น ก็ว่าจะพักตรงบ้านก็เกรงใจพอดีบ้านคนนี้เขาอยู่ใกล้วัด ใกล้วัด ผมกับพ่อเลยก็เข้าไปขออาศัย หลวงพ่อท่านเจ้าวาด พัก หนึ่งคืนก็เล่าให้แกฟังอย่างนี้แล้วโยมเขาก็ฝากด้วย ฮะเขาเขาเป็นโยมอุปถัมภ์หลวงพ่อก็เกรงใจเขาให้นอนอยู่ที่ ที่ไอ้ศาลาอยู่อยู่ตึกกบหลวงพ่อนะเอาเขาให้เณรแล้วแหละเอาที่นอนมาให้ ผมกับพ่อก็พักก็ไม่ได้คิดอะไรวัดก็เป็นวัด มีเจ้าอาวาส มีเณร มีเณรสององค์พระอีกองค์หนึ่ง กับเจ้าอาวาสเป็นสี่นะ ผมกับพ่อก็นอนอยู่ศาลา นอนพักอยู่ศาลา ก็ไปอาบน้ำอาบอะไร เสร็จเรียบร้อย ก็ได้ เอ หลวงพ่อก็เอามาม่าเอาอะไรมาให้ ต้มน้ำก็พากันกินกัน ก็ตกประมาณสองทุ่มนะยังไม่ได้นอน ก็เหนื่อยๆก็ว่าจะนอน พอมาตายในวันนี้ทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่ง เขาก็นอนกันแล้วสมัยก่อนก็ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตทีวีอะไรมากมายนะต่างจังหวัด การนอนในวัดหลวงพ่อก็จำวัด เณรอะไรก็จำวัด วันนี้เป็นวัดมืดใช้ตะเกียงนะครับ ใช้ตะเกียงเครื่องไฟก็มีอยู่แต่ถึงเวลาเขาก็ดับ ใช้เทียนเนี่ย ช่วงนั้นเป็นหน้าหนาวลมพัดโชยหนาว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 อยู่ ก็เย็นเย็นเนี่ย ประมาณสามสี่ทุ่มนะ ก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนเดินรอบๆศาลา เดินรอบคอเป็นใบไม้อะ เป็นใบไม้ ทางแคกแคกมันเดินคนเดินเท้าอ่ะเดินเท้าแบบไม่ได้โยกอ่ะดังแคกโอแคกโอแคก ผมก็นอน ก็ได้ยิน ผมว่าพ่อผม ก็ได้ยิน ผมเลยสะกิดพ่อสะกิด พ่อแกก็ อยู่เฉยๆ เจ้าที่เจ้าทางเขามาทักทายแกบอก นางแค่เดินรอบศาลานะ เดินรอบศาลา สักพักผมเห็นเงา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 โต๊ะดำๆนะเงา ตัวค่อยๆขยายสูงขึ้นเดินรอบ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 ศาลา เป็นเงาดำๆสีเทาๆมันตัดกับแสงจันทร์นะเห็น เพราะว่าเป็นเปรตหรืออะไรก็ไม่เชิงนะผมไม่รู้อ่ะเดินรอบรอบรอบผอมๆเดินเดิน พอข้าเขาแค่เดินประมาณชั่วโมง ผมก็ถามพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าพ่อก็ไม่มีอะไรหรอกเขามาทักทายเรา ไม่ต้องพูดนอนเฉยๆนั่นแหละ พอดีผมก็นอนนอนแต่จริง มันมันว่าอยากหลับก็ไม่หลับมันก็กังวลนะ อืมมันกังวล มันก็ไม่มีเหตุการณ์เห็นพ่อแกพึมพำพึมพำพึมพำ พอดี ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาก็เก็บข้าวเก็บของอะไรให้ ให้อะไรนะให้ทางวัดแล้วก็รอ ก็อาบน้ำอาบท่า หลวงพ่อเจ้าวาดว่าเป็นไงโยมนอนหลับสบายดีไหม พ่อผมก็บอกว่าอ๋อหลับสบายดีครับ อืม นอนหลับเพลียเลย ผมคือเลยใจ ผมไม่ได้หลับเลยหลวงพ่อ เออดีแล้ว ไม่ได้มีอะไรมากมาย หวังว่าคงไม่ได้เจอนะ <laughs> พ่อผมก็ยิ้มยิ้มนะยิ้มว่า ยิ้มเฉยๆพอดี หลวงพ่อก็ว่าเออโยม กินข้าวกินปลาก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยว คนที่นัดเขาอาจจะมาบ่ายเห็นยายเขาบอกอาตมาอยู่ว่าประมาณ เที่ยงเที่ยงกว่าก็ถึงบ้านแล้ว พ่อผม ผมบอกครับผมครับผม พอได้เวลาก็พัก สันเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันกินอะไรกัน รอ รอไอ้เจ้าของ ที่จะมาเอาโต๊ะเนี่ย สินค้าเนี่ยรอประมาณบ่ายโมง ก็ไปรอ พอไปรอแถวบ้านนะตกใจมีคนร้องเสียงหลงขึ้นนะเออตายแล้วตายแล้วมีคน มีคนตาย มีคนตายมีคนตายสามศพ สามศพอยู่บ้านหลังนี้ นอนตายสามศพ ผมกับพ่อเขาตกใจไม่ใช่บ้านเจ้าของที่ ที่เอาเฟอร์นิเจอร์นะครับมันเป็นบ้านอีกข้างๆหนึ่ง มีคนตายผมก็ตกใจ คนแถวๆนี้ไปดู ไปดูนะวิ่งไปดูพวกผมก็ไปเดินดู ปรากฏว่า มีผู้ชาย ผู้ชายมีเมียมีลูก ลูกน้อยประมาณหกเจ็ดขวบนอนตาย น้ำลายฟูมปากนะ น้ำลายฟูมปากตาเขียวตาอะไรนะ ปากเขียวไปแล้วมันมันโดนยามันโดนสารพิษอะ โดนสารพิษตายสามคน เขาบอกตายแล้วมันโดนของแน่นอนเลยเนี่ยโดนยาสั่ง โดนยาสั่งแน่นอนเลย ใครสั่งมันวะ เขาก็คุยกัน ผมก็ถามพ่อ พ่อไอ้ยาสั่งนี่อะไร เป็นอะไร พ่อว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เฉยๆไว้ก่อน ก็ดูพวกญาติพี่น้องก็มาจะร้องไห้ร้องไห้ มันเป็นอะไร มันโดนยาสั่งแน่เลย สงสัยโดนเมื่อคืน หรือโดนตอนไหนไม่รู้ เนี่ย มันสงสัยมีเรื่องกับใครสักคนหนึ่งอะ โดนยาสั่งตายทั้งเจ้าครอบครัวเลยเนี่ย ตายสามคน น้ำลายฟูมปาก เขาก็โทรเรียกตำรวจเรียกอะไรมานะ พวกแต่ตำรวจมาก็หาหาสาเหตุไม่ได้ เขาก็มีแต่บอกว่าใจวายตาย หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย สารพิษนะ แต่เห็นหมอบอกว่าต้องไปพิสูจน์นะ พิสูจน์หลักฐาน ไอ้คนเขาก็เก็บศพอะไรไปนะ แต่คนที่บ้านนี่เขาบอกว่าน่าจะโดนยาสั่ง รู้รู้อยู่ ไอ้แถวสุรินทร์นี่อันตรายมากนะ ตาสมัยก่อนนะ โห แล้วเรื่องเนี้ย ไม่ชอบใคร ไม่พอใจใครยาสั่ง เล่นของอ่ะ มีการเล่นของ ของแรงมาก พ่อผมก็บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พอดี พอดีเจ้าของจะจ่ายตังค์เขามาถึงพอดี ก็รับของรับอะไรเขาเสร็จ เสร็จก็กลับบ้าน เดินผ่านขับรถมา ผมเกือบลืมแล้ว ผมก็ถามพ่อ ว่าพ่อยาสั่งคืออะไร แกก็บอกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แกก็เล่าในโลกแกบอกว่ายาสั่งนี่เป็นพวกของพวกเล่นวิชา เป็นยาสั่งชนิดหนึ่ง พวกเล่นวิชาน่ะ วิชาอาคมสั่งให้ตาย ยาผสมกิน กินกับน้ำ กับข้าวกับอะไรนะ ยาสั่ง เขากำหนดเวลามีคาถากำกับมีอะไร เขาสั่งให้คนตาย มันเป็นความเชื่อแต่เนี่ยพ่อแกบอกว่ามันมีวิธีแก้ ไอ้พวกยาสั่งเนี่ย แกก็ค้าขายกับแถวสุรินทร์มานานแกก็รู้ แกก็มีแค่ว่ามันมีการพวกสมัยก่อนนะ โอ้โหแรงจริงๆอ่ะ ใครสั่งได้เขาไม่ต้องใช้ปืนอ่ะ แถวๆนั้นอ่ะ ยาสั่งเลย แกก็โดนยาสั่งไป ลักษณะแบบนี้แกรู้ คนว่า เอ้า ทำไมเขา ทำไมเขาถึงโดนตายได้ เขาอาจจะไปกินน้ำใส่น้ำใส่อะไร แล้วกำกับคาถาด้วย แกบอก แรงมากหมู่บ้านนี้ ขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อเรื่องยาสั่งด้วย แกบอกว่าถ้าไปสุรินทร์เนี่ย แกเออไม่ลืมบอกว่ายาสั่งประมาณเจ็ดวันสิบห้าวัน นะกำกับ คือประมาณสี่ห้าวันเนี่ยแล้วแต่คนสั่ง เป็นศาสตร์ววิชาหนึ่งแถวสุรินทร์นะ แกก็บอกต้องระวังมาสุรินทร์ต้องระวังหาการกินกินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เมื่อกี้เผลอๆเออถึงว่าการที่อยู่ กินข้าววัดแหละมันมีไข่มีอะไรแกห้ามกินนะ พ่อผมแกไม่กินไข่ ข้าเข้ามาในเขตสุรินทร์บุรีรัมย์แกจะไม่กินไข่ไม่นี่เลย หรืออยู่นอกบ้านก็ไม่จำเป็นแกก็ไม่กินไข่ ก็กินแต่มาแถบนี้ไม่แกไม่กินไข่ ไข่ต้มแกห้ามเด็ดขาดแกบอกอย่าไปไม่ไม่กินเจนนี่ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แกบอกว่าอาจจะมีเขาสั่งยาตามนี้ก็ได้กับข้าวไข่เป็นอะไรที่เข้าได้ง่ายที่สุด เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เขาว่าห้ามกินในไข่ ไปแถบสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ย ห้ามกินแต่สมัยนี้ผมก็ไม่รู้นะ สมัยก่อนแกไปกับแกแกห้ามกิน พวกไข่พวกอะไร แกก็มีพระมีคาถานะมีอะไรแกก็เรียนแกแกก็ไปหาพวกอาจารย์พวกอะไร แล้วแกบอกว่ามีเยอะที่ตาย โดยอย่างนี้เขาเล่นของสุรินทร์ของแรงพวกของสายดำสายแรงก็มีสายขาวด้วยนะที่แบบแก้ แต่สายดำแต่แรงสมัยก่อนนู่นนะ ยาสั่งเนี่ยมีข้อแกเล่าให้ฟังนะ ใครเชื่อไม่เชื่อก็ ตามใจเขาบอกว่าเอาน้ำล้างบันได ล้างบันไดคนที่อยู่บ้านนะเอาไม่กินแล้วก็หมอน หมอนชุบน้ำก็ปั้นปั้นปั้น มันจะเกิดเชื้อโรคอะไรผมไม่รู้นะมีคำกล่าวแก้แก้ได้เนี่ย แก้ได้ แกบอกแล้วท่องคาถามีคาถา ก็ประมาณนี้ผมก็เห็น จะจะนะเห็นแบบคนตายอ่ะสามศพ ตายหน้าเขียวฟูมปากฟูมอะไรนะตาย ว่าโดนยาสั่ง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์มันเป็นนี้ผมกับพ่อก็ขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางแกก็จอดนะแกก็พรมน้ำน้ำอะไรไม่รู้ ท่องคาถาแล้วเอาน้ำพรมพรมลดลดลดหรือไงไม่รู้ออกจากตำบลนั้นแถวๆนั้น ตออกจากตำบลแกจะทำแบบนี้ ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรก็พากันกลับบ้านผมก็ไม่ได้เซาซีอะไรมาแค่ถามยาสั่งคืออะไร ก็ประมาณนี้ครับมันมีอีกหลายเรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นี่ครับ ยาสั่ง สุรินทร์ถ้าใครไปก็สมัยนี้คงไม่มีแล้วมั้ง นะ กินได้ตามสบายละใคร <laughs> นะ เอออิ่มด้วยได้โปรตีนแต่สมัยก่อนเขาไม่กินกันนะครับ อืมก็เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อส่วนบุคคล แต่ที่ผมเห็นมาก็โอเคก็เห็นผีผีหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่วัดนะเออ สองเด้งเลยเป็นวันนั้นไป ไปดอนวัดอืม ก็จะมีเรื่องสนุกๆเล่าให้ฟังนะครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดอะไรที่เป็นช่องทางกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม